ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ไปจัดอันดับให้นะคะสำหรับคนที่ควรจะต้องระวังตัวหน่อยนะคะ ในการใช้ชีวิตในช่วงเดือนนี้นะคะคนที่เกิดเดือนธันวานะคะ ในช่วงนี้เนี่ยสิ่งที่จะต้องระมัดระวังตัวก็คือในเรื่องของการเดินทาง โดยเฉพาะการเดินทางไปในสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับธรรมชาติ ป่า น้ำตกภูเขา ให้ระวังเนี่ยคือเรื่องของการติดเชื้อ การถูกแมลงสัตว์กัดต่อยที่มีพิษ มีเกณฑ์ที่เหมือนตาที่3จะเปิดแล้วดวงตก ถ้าคุณจำเป็นจะต้องเข้าป่า คุณเงียบไว้ก่อนนะคะ สังเกตสิ่งรอบตัว อย่าเพิ่งทัก อย่าเพิ่งรีบพูด safety นะคะ ในเรื่องของการแต่งกายนะคะ โดยเฉพาะรองเท้านะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าจำเป็นจะต้องไปกางเต็นท์อยากไปเที่ยวนะคะ จะมีสัตว์มีพิษสามารถเข้ามาทำร้ายคุณได้นะคะ อันนี้ห่วงมากๆเลยนะ ต่อมาค่ะ คนที่เกิดเดือนกันยายนให้หลีกเลี่ยงนะคะ การเดินทางที่ต้องใช้ความเร็วสูง มอเตอร์ไซค์ที่ขับทางไกลแล้วซิ่งมากๆนะคะ ขึ้นทางด่วนแล้วอยากเหยียบเร็วๆนะคะ ทางไกลจำไว้เลยนะคะ คนที่เกิดเดือนกันยานะคะ เน้นทุกอย่างให้ช้าที่สุดตรวจเช็คสภาพแล้วก็ระวังด้วย ต่อมาค่ะ คนที่เกิดเดือนพฤษภาคม สิ่งที่ใบอยากให้ระวังมากๆ ก็คือในเรื่องของ connection ในที่นี้หมายความว่าเพื่อนกับเพื่อนหรือผู้ใหญ่ที่เคยมีคนแนะนำให้รู้จักจะมีเหตุทำให้รู้สึกว่าเสียผลประโยชน์ ตรงนี้เท่ากับคุณตัดบ่อเงินบ่อทองของตัวเองนะคะ จะพูดอะไรต้องระวังมากๆ ให้เขาพูดไปก่อนนะคะ แล้วเราค่อยฟังใจเย็นๆประนีประนอมให้มากที่สุด อย่าเพิ่งรีบตัดสาย หรือว่าอย่าทำให้อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยรู้สึกโกรธหรือเสียใจมากจนเกินไปนะคะ คนที่เกิดเดือนเมษายนนะคะ สิ่งที่จะต้องระวังคือเรื่องเกี่ยวกับสภาพอากาศ ติดพวกเชื้อโควิดไข้หวัดใหญ่นะคะ หรือไวรัสอะไรก็แล้วแต่นะคะ กับอีกอย่างหนึ่งก็คือพวกการทานอาหารเข้าไปนะคะ ส่วนใหญ่จะเกิดจากสิ่งที่เข้าจากจมูกและปากนะคะ แล้วก็เข้าไปกระจายเชื้อโรคอยู่ภายในนะคะ พยายามใส่หน้ากากนะคะ แล้วก็มีอะไรที่ป้องกันได้ก็อยากให้ป้องกันเอาไว้นะคะ คนที่เกิดทั้ง4เดือนที่ปายพูดมานะคะ ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ไม่ได้ถือว่าดวงแย่มากนะคะ แต่ว่าถือเป็นเรื่องที่ปายแนะนำนะคะ ว่าอยากให้หลีกเลี่ยงในเรื่องที่ปายบอกไป แล้วชีวิตของคุณเนี่ยจะกลับมากลายเป็นคนที่ดวงดีในเดือนนี้ค่ะ